เหรอ
ไม่ได้เอา
เอาหมดเลิกลากหมดแล้วเลิกลาก
เรียมา
ได้ได้ได้
ละ อ่ะคุณเมย์เอาเรื่องเซอร์ไพรส์สามีก่อนเป็นยังไงบ้างกับวันเกิดเมื่อเดือนที่แล้ว
โอ้จริงๆเราก็คือแบบไม่ได้เตรียมอะไรเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าแบบคือเราพาเขาไปทานข้าวปกติอะนะคะเราก็รู้สึกว่าแบบเออเอ้ยทำอะไรให้เขาดีก็ คิดว่าแบบกลัวเขาจะเบื่อเพราะเขาก็อยู่กับเราทุกวันอยู่แล้วตั้งแต่แต่งงานมาเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาเพื่อนมาแอบในบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เออเอานักร้องที่เขาชอบที่เราชอบลองติดต่อก็คือแบบเพิ่งคิดเอาตอนบ่าย แล้วก็โทรหาเพื่อนแต่ละคนแต่เราไม่ได้ลำบากใครนะเราบอกว่าเอ้ยใครสะดวกก็มาอะไรอย่างเงี้ยก็มากันประมาณ10กว่าคนนะคะแล้วก็มีพี่โรสศิรินทิพย์ก็คือน่ารักมากตอนแรกแกติดสอนพิเศษ
อืม
ก็แบบเอออ่ะเดี๋ยวพี่ไปให้อะไรอย่างเงี้ยก็มาเขาก็ดีใจ ก็เป็นการร้องคาราโอเกะกินข้าวกันแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่อยากวางแผนไว้นานไหมคะ
ไม่ค่ะตอนบ่ายสอง
ปุ๊บปั๊บทุกอย่างปุ๊บปั๊บหมดเลย
แล้วก็เซอร์ไพรส์ตอนประมาณให้ทุกคนมาประมาณสองแบบสองทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แผนงาน
ทำไมต้องเป็นโรสเพราะว่าตอนงานแต่งก็เป็นโรสใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โรสเนี่ยเรื่องมันเกิดมาจาก ตอนนั้นไม่เล่น TikTok แล้วก็ เห็นไดอาน่าค่ะเขากำลังแบบเขาก็นั่งคุยเลยกับพี่โรสไม่รู้แล้วเมย์ก็พิมพ์ไปแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามว่าเมย์แกอยู่ไหน เมย์ก็บอกว่าเมย์อยู่บ้านทำไมจะมาหาเหรอ ไปแล้วเขาก็จะมาจริงแล้วเขาเอาพี่โรสมาด้วยนั่นเป็นครั้งแรกที่พี่โรสมาบ้านเราสองคน แล้วพี่โรสก็คือเอากีตาร์มานั่งร้องเพลงในบ้านคือแบบ
จริงจังเลย
สามีก็คืองงไปเลยว่าเฮ้ยเรามีนักร้องดังมาแล้วก็เขาก็นั่งร้องเพลงกันอันนั้นเป็นครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกประทับใจเรารู้สึกว่าเราสองคนรู้สึกว่าเออเราชอบพี่โรสมากจนมันผ่านมาแบบปีหนึ่งแล้วก็วันเกิดเขาก็เลยลองชวนดูแล้วเขาก็มาอีกแล้วเราก็แบบเฮ้ยพี่โรสเราแบบ เราไม่รู้ว่าค่าตัวพี่โรสเท่าไหร่เลยพี่โรสบอกบ้าไม่ต้องมาให้นะอะไรแบบเนี้ยคือน่ารักมากค่ะ
พี่บิ๊กเขาว่าไงบ้างครับพอได้เห็นแบบว่าเซอร์ไพรส์นี้แล้ว
เขาไม่ได้พูดอะไรแต่ไม่ว่าเขาดีใจนะ
ก็คือมีปกติแล้วเซอร์ไพรส์แบบนี้บ่อยไหมอะ moment ต่างๆอะไรแบบเนี้ย
คือเราอ่ะเขาว่าไม่ใช่สายเซอร์ไพรส์แต่เขาเป็นสายที่เขาเป็นคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลา
ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดทำคีย์การ์ดโรงแรมหาย
รอท่านผู้มีอุปการะคุณแป๊บนึง
กรุณาติดต่อรับคืน ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G โซน A ค่ะ
เอาใครทำของหายอ่ะ
ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดทำคีย์การ์ดโรงแรมหาย
คีย์การ์ดโรงแรมเธอหายหรือ
กรุณาติดต่อรับ
ไม่ใช่
เปล่า
คืน
ไม่ใช่ไม่ได้
เธอไปนอนกับใครมาเมื่อ
ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น
ไม่ได้
คืน
G โซน A
ไปแจ้งนะฮะ
ซึ่งโรงแรมอยู่ฝั่ง
ค่ะ
ยังไม่ได้
นู้น
ขอบคุณค่ะ
แจ้ง
โซนเออยู่ฝั่งนี้
ยังไม่ได้เช็คเอาท์
ต่อเลยฮะ เอายัง
Attention please, a lost hotel key card has been found.
หลาย เวอร์ชัน
If the belief is yours, please visit the information counter on ground floor zone A.
ตอบภาษา จีน มีภาษาจีนด้วย นะ
Attention please, a lost hotel key card
อะแย่
ภาษาจีนนะ
has been found.
มีไหม ต้องมีนะ
If the belief is yours, please visit the information counter on ground floor zone A and provide a description for identification.
สุดกับ อินเดียใช่ไหม
Thank you.
โอเค
อ่ะ
พี่ห่อชื่อเหรอ
อ่ะเป็นไงต่อ
น่าจะห่าวโอ้
คือปกติเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เรา
เขาจะเป็นสายทำงานหนักแต่ว่าเขาก็จะเป็นแนวแบบสมมติถ้าเกิดเขาอยากจะซื้อของให้อ่ะเขาจะซื้อตุนเอาไว้ แล้วบางทีอยากให้เขาก็ให้เราก็แบบเอ้ยทำไมไม่วันนี้วันอะไรหรอก็คือแบบอ๋อเป็นวันนู้นวันนี้คือมันจะไม่ได้ตรงวันแต่เมย์จะเป็นสายที่ตรงวันแล้วก็เหมือนเด็กอะกุ๊กกิ๊กนิดนึงก็จะแบบอุ๊ยทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคก็เขาก็คงเข้าใจในความเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบก็ยังชอบเซอร์ไพรส์เขาอยู่
อืม อืม พิเศษจริงๆเออ อ่ะแต่ระหว่างที่แต่งงานมา
ค่ะ
มันแทบจะมีเซอร์ไพรส์กันทุกเดือนเลยนะหมายถึงผู้ชายอะหมายถึงสามีเราอะทั้งดอกไม้ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นคือแบบ จัดเล็กๆไม่จัดใหญ่ตลอด
ไม่เคยขาด แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ชอบให้เมย์แบบออกสื่อหรืออะไรเยอะนะเขาขี้อายแบบให้อะไรเขาบอกว่าไม่ต้องไปบอกใครอะไรอย่างเงี้ยนางจะเป็นคนชอบแบบ
อ่ะ
เงียบๆแล้วแต่บางทีก็จะแบบใบนั้นซื้อให้ไม่เห็นใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ
อ่า อย่างเมื่อกี้เมย์บอกว่าเขาซื้อเก็บเป็นสต็อกส่วนมากเขาจะอะไรเป็นสต็อกกระเป๋าหรือว่า
คือวันดีคืนดีเมย์เดินเข้าไปในห้องคือเมย์มีห้องที่เมย์ทำไว้เผื่อมีน้องแต่ว่ามันยังไม่ได้มีใครใช้เมย์เดินเข้าไปถุงอะไรแกะเฮ้ย
อ่าอ่า
ซื้อให้เราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์ก็ต้องทำเป็นไม่รู้
ใช่มันอยู่ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
โป๊ะเหรอ
แล้วความตลกคือ เขาไปซื้อของแบบเหมือนร้านเนี้ยมันต้องซื้อของหลายๆชิ้นจนกว่ามันจะได้อันนี้พอถึงวันเกิดอ่ะเขาหยิบผิดกล่อง
เออ
แล้วเมย์ก็แกะออกมาเฮ้ยทำไมมันใหญ่แต่เมย์ก็คิดว่า กระเป๋าทำไมมันใหญ่จังแกะออกมาเป็นหมอนก็คือเขาหยิบผิดใบ
อ๋อ
คือมันตลกมากเลยก็ตลกดีแต่ว่าแบบคือเอาจริงๆให้อะไรเมย์ก็ดีใจหมดแหละเมย์กับเขาคือเราแบบ
อ่า
มันอยู่กันมานานแล้วก็เลยรู้สึกแบบก็อะไรก็ได้
เออ
แล้วเรา
เพราะเขาบอกว่าอยากให้ไม่อยากให้เป็นข่าวเรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะคะแฟนเป็นคนที่แบบไม่ขี้อวดดีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
เออ แต่ใน part ของความเป็นสามีใส่ใจใส่ใจ
เมย์ว่าจริงๆแล้วก่อนจะแต่งงานอ่ะก็จะกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยแต่งงานแล้วมันจะจืดชืดไหมมันจะอะไรไหมแต่แบบตั้งแต่แต่งงานมาปุ๊บเราก็แบบเหมือนแม่บ้านเต็มตัวแล้วก็พยายามที่จะมีน้องแล้วก็ปีที่ผ่านมามันก็โอเคอาจจะยังไม่สมหวังแต่เขาก็เห็นความทุ่มเทของเรามันกลายเป็นแบบเรารู้สึกเรารักกันมากขึ้นมันเป็นความเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วเขาก็ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความสุขค่ะก็แนะนำให้ทุกคนแต่งงานกันค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้บอกบนเวทีว่ากระบวนการการมีน้องอยู่ตอนนี้
ใช
มันกดดันไหม่ระหว่างที่แต่งงานไปแล้วมัน ต้องเวลาตั้งใจจริงๆแล้วมัน
คือปีที่แล้วอ่ะมันเหมือนรีบอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทำอีกไม่ได้ทำอีกทำอีกทำจนเต็มแม็กที่มันจะทำได้มันทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อ่า
แต่พอตอนเนี้ยก็คือช่วงนี้ยังเป็นช่วงพักอยู่ค่ะพักมา2 เดือนกว่าๆก็เลยอยากลองแบบธรรมชาติดูบ้างก็
อืม
ก็ลุ้นๆกันอยู่นะคะเดี๋ยว
หมายถึงพักฉีดฮอร์โมนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ค่ะที่ผ่านมาเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือฉีดฮอร์โมนทำ ICSI กระตุ้นไข่เก็บไข่ใส่ตัวอ่อนวนอยู่อย่างนี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็คืออยากลองธรรมชาติกันดูบ้างเพราะเราไม่ได้ลองธรรมชาติกันเลยก็เลยคิดว่าลองธรรมชาติดู
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาที่ผ่านมา กระตุ้นไข่อะไรอย่างนี้อ่า เอาเหรอ อย่างใน part ตอนที่ปีที่แล้วที่บอกว่าต้องพบหมอเก็บไข่นู้นมันลำบากกับเราเพราะผู้หญิงต้องทำเองฉีดนู่นฉีดนี่นับนู่นนี่นี่มัน
ด้วยความกลัวเข็มอ่ะไม่ยอมฉีดเองด้วยกลายเป็นต้องจ้างพยาบาลมาบ้านทุกวันหรือถ้า บางคุณหมอเรา ต้อง ขับรถไปหาเขาในเวลาเดิมทุกวันไปให้เขาฉีดแบบ10วันกว่าจะเก็บอะไรเงี้ยมันก็
อืมอืม
หนึ่งเจ็บตัวกลัวเข็มหลายหลายสิ่งแล้วมันก็นอยด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบขอพักก่อน
แต่เราแล้วพอช่วงนี้พอมันกลายเป็นธรรมชาติแล้วอะพี่เมย์ต้องพักไหมอะต้องพักตัวเองต้องไม่ไป
2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
activity ที่มันหนักๆอย่างนี้ไหมคะ
หรือว่าปล่อยจอยปล่อยชิล
ตอนนี้ปล่อยจอยเพื่อนบอกว่าจริงๆแล้วแบบคุณหมอด้วยอะค่ะจริงๆเราเปลี่ยนคุณหมอมาหลายคนนะแล้วคุณหมอก็เก่งทุกคนจนตอนนี้เราไม่อยากจะรีบเร่งกลับไปทำอีกเราไม่อยากให้ไปเสียสถิติคุณหมอเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่ามดลูกเราค่อนข้างดีเออน้ำเชื้อก็ดีแต่สิ่งที่ไม่ดีคือความเครียดแล้วก็ฮอร์โมนใช่ก็เลยรู้สึกว่าขอพักแล้วก็ปรับสมดุลร่างกายนอนเยอะๆตอนนี้คุณหมอบอกให้ทำ3อย่างคือกินนอนเที่ยวแล้วก็ลองธรรมชาติดู
ความกดดัน เออ
แต่ว่าช่วงนี้
ก็
ยัง
พอออกไปไหนมาไหนคนก็จะสังเกตพี่เมย์ว่าเอ๊ะชุดนี้เมย์ท้องหรือเปล่ามีน้องแล้วหรือ
ยังไง
คือเอางี้จริงๆเมย์อะเอาจริงๆเมย์ไม่ได้อยากใส่ชุดแบบนี้เลยนะ
เปล่า
อ่า
แต่ถ้าเมย์ยิ่งใส่รัดมันจะยิ่งเหมือนคนท้อง
อ่า
พอที่ผ่านมาพอกระตุ้นอะมันจะถ้าคนที่เคยกระตุ้นจะรู้มันจะแบบออกพุงนิดนึงมันจะ
อามีนูอาท้องมาน่ะ
แล้วช่วงใส่ตัวอ่อนมันออกกำลังกายไม่ได้เขาห้าม
อ่า
ห้ามแม้กระทั่งเดินขึ้นบันไดมันก็เลยกินนอนกินนอนแล้วมันก็กองอยู่ตรงนี้ซึ่งมันเป็นช่วงที่มันนอยเหมือนกันนอยทั้งว่าเฮ้ยลูกมาหรือยังเฮ้ยทำไมอ้วนเฮ้ยทำไมไม่สวยมันก็นอยมากจนมันเครียดอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เลยรู้สึกเออก็ขอปล่อยจอยก่อน
อ่าคนก็เลยจับจ้อง อ่า
เดี๋ยวให้สำเร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาหุ่นเสียให้ดู
อ่าอย่างเวลามันทำไปเสร็จแล้วอะสมมติระยะเวลา10 วันหรือเดือนหนึ่งต้องรู้ผลเนี้ยแล้วพอมันไม่ได้เป็นดังผลมันเขาเรียกไงมันแบกรับตรงนั้นยังไงกับเรากับสามีอะ
เมย์อะก็กลัวคือก็กดตัวเองเอาไว้
อ่ะ
เราไม่ได้รู้นะว่าเรา down มากมันมีช่วงที่มัน peak มากๆอะที่เราไม่รู้ว่าเรา down มากเราก็อดทนเอาไว้อะสามีเข้าไปอาบน้ำเตรียมจะออกไปทำงานเดินมากอดเราแล้วก็ เออเนี่ย แบบประจำเดือนมาแล้วนะแปลว่ามันไม่สำเร็จ
เออ
เขาก็กอดเราเออไม่เป็นไรนะแล้วก็ทำเป็นเออไม่เป็นไรพอเขาไปอ่ะมันร้องไห้โห่มากอยู่บนเตียงแล้วก็เดินไปห้องพระไปแบบร้องไห้ใส่พระว่าแบบ
อ่า อืม
ต่อว่าท่านว่าขอคนเดียวทำไมไม่ให้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะอาการหนักแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยบอกว่าขอพักก่อน
จริงๆมันจัดการกับอารมณ์ตอนนั้นไงณเวลานั้นคือเราก็ต้องกดดันเครียดเราก็อยากมีแล้วสามีก็
คือนึกออกไหมคะว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะสำเร็จเมื่อไหร่มันทำให้เราไม่สามารถแผนวันเดือนถัดไปได้ว่าเดือนหน้าฉันจะรับงานแล้วนะหรือฉันจะไปเที่ยวแล้วนะ
อืมอืมอืม อ่า ฉันจะทำอะไร
เราจะจองตั๋วอะไรไม่ได้เลยเพราะพอมันไม่สำเร็จเท่ากับว่าพอเมนมาปุ๊บ มันจะต้องกลับไปฉีดยา
นับหนึ่ง
เริ่มใหม่
คือทุกอย่างอะกระบวนการเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับประจำเดือนประจำเดือนมาวันที่1โทรหาหมอวันที่2กระตุ้น
อืมอืม อืม
แล้วก็ผ่านไป10วันเก็บซึ่งเราก็ต้องคอยดูแล้วมันก็จะคาดเคลื่อนด้วยค่ะบางทีว่าไข่มันใหญ่เร็วหรือมันช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน plan อะไรไม่ได้เลยมันเลยเครียดตรงนั้นว่าเอ้ย ชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยในตอนนี้เลยรู้สึกว่าอยากลองธรรมชาติกันดูเพราะว่ามันไม่เครียด
ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ แล้วมันไม่ต้องระวังอะไรเยอะด้วย
เมื่อกี้บอกว่าขอกับพระแล้วพระไม่ให้คือเราไปขอขนาดไหนพี่เมย์
หมายถึงว่าเราไปดิวมา
เออดูยังไง
ดิวยังไงอ่ะ
ดิวท่าน
คือทุกคนก็คือแบบพอข่าวออกไปว่าแบบตั้งแต่ที่เมย์รีวิวว่าปีที่แล้วเมย์อันนี้นะแล้วเมย์ไม่ได้ท้องนะคือเมย์แค่อยากจะสื่อสารว่าเมย์ยังไม่ท้องค่ะอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกันล้นหลามมีคุณหมอมีคลินิกต่างๆเข้ามาเฮ้ยทำที่นี่ดีนะคนนี้ได้คนนั้นทำฟรีคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะจริงๆจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่คุณหมอแล้วมันเป็นที่เรา
ดูยังไงบ้าง
ที่ตัวบุคคล
ขอปรับสภาพเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากไปทำลายสถิติคุณหมอจริงๆแล้วก็ มีคนให้ไปมูตรงนู้นตรงนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าติดขึ้นมาไม่รู้องค์ไหนให้แล้วเพราะว่าไม่
ไม่รู้จะแก้บนตรงไหนก่อน
เพราะว่าเราก็ไปตามที่เขาแนะนำจริงๆเหรอคะ
เพราะ จริงๆนะคิดว่าครบทุกที่แล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวเองแล้วแหละไม่ว่าไม่ต้องเลิกเครียดก่อนใช่
เออ
การที่คนถามบ่อยๆมันมีผลไหมพี่เมย์ว่าแบบท้องหรือเปล่าท้องหรือเปล่า
ก่อนเนี้ยเครียดนะเพราะว่าแบบ มันอยากท้องอะแต่มันไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยบอกเพื่อนว่าไม่ท้องเพื่อนก็ไม่เชื่อแกฉันเข้าใจแกถือเคสอยู่นั่งนั่งนั่งไม่แบบ
เอาถือเคสอยู่ไปอีก
ไม่ก็แบบไม่ได้ท้องอ้วนแบบมันก็แบบมันก็เศร้าสะเทือนใจไปอีกแล้วใส่ชุดไม่รัดลงมา
สะเทือนใจไปอีกสะเทือนใจไปอีก
เจอเพื่อนเพื่อนก็แบบแอะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบใส่รัดก็ยิ่งหนักเลยมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ กำลังใจให้ด้วยนะคะ
อืม
มันมีถึงขั้นที่แบบพี่เมย์จะต้องแบบไปปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบเรื่องแบบสุขภาพจิตเราอะไรเงี้ยความนอยอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมเรื่องเออ ไม่งั้นมันจะดิ่งไปมากกว่านี้
มันตอนนี้หายแล้วตอนนี้เลยโอเคแต่ก่อนเนี้ยไอตอนที่ครั้งสุดท้ายอะรู้ตัวแล้วแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วก็เลยเดินไปบอกสามีว่าแบบถ้าครั้งเนี้ยไม่ได้อะไม่ขอเบรกก่อนนะ คือเมย์ไม่ไหวแล้วอะเมย์อาการหนักแล้วไม่เดินไปต่อว่าพระพุทธรูปแล้วแบบมันไม่ใช่แล้วมันเกินไปแล้วมันเมย์ว่าอาการหนักแหละ ก็รู้ตัวก็เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้เราตั้งเป้ากันยังไงบ้างกับสามีที่แบบว่า จองตั๋วไปเลยไปไหนก็ไปแบบ
ปีนึงอะไรอย่างงี้ไปเที่ยว
ใช่ตอนนี้อยากไปไหนไปถ้าเขามาก็ไม่เป็นไรทิ้งตั๋วได้ไม่เป็นไร
อ่า ก็คือเผื่อได้น้องอิตาลีเผื่อได้น้องอะไรฝรั่งเศส
ปารีส
ได้หมดเลยอะค่ะตอนนี้น้องกรุงเทพก็ได้มา
รอแล้ว
รอน้องกรุงเทพ
แต่ก็มีแผนเที่ยวใช่ไหมมีแผนเที่ยวแหละ
มีสิ้นเดือนนี้เขาอาจจะไปดูงานต่างประเทศอาจจะติดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ติดไปด้วยเออ
อืมอ่ะเห็นไปไหนมาไหนกับเพื่อนสาวเป้ยบ่อย
ให้เป็นแผนเชียร์กัน
เอ้ยเมื่อวานไปเจอกันแล้วก็แซวเขานะเธอยังไงอ่ะมีแฟนใหม่หรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เขา เออ
นางมีคนคุย
เอ้ยอันนี้ยืนยันจากพี่เมย์เลยนะเพราะว่าเขาก็แบบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
นางก็พูดแล้ววันนั้นเออ
นางบอกมีคนคุยแต่นางไม่ได้บอกว่ากี่คน
อ่า
อ๋อ
แล้วระหว่างที่กินข้าวกับเมย์ก็มีชื่อนู้นชื่อนี้เด้งขึ้นมาตลอด
อ่า
เมย์ก็ไม่รู้ว่างานหรือว่าใคร
อ่า อ่า
แต่ดีใจที่เขาดูมีความสุข
แล้วด้วยความ
อืมเราพยายามแยบถามไปไหมคะว่ายังไงเป็นใครอะไร
เออ
กี่คนหรือยังไง
ก็มีถามเหมือนกันแต่ไม่บอกได้ไหม
แต่เราได้คำตอบที่เราต้องการใช่ไหมถามไปอ่ะ
คือไม่เห็นหน้าเขาอะเอาจริงๆนะเมย์ไม่ค่อยเชื่อคำตอบเขาหรอก
อ่า
เพราะว่ามันเมย์ก็ไม่รู้ถ้าเขาไม่อยากบอกเขาก็ไม่บอกอยู่ดีแต่เมย์เห็นสีหน้าเขาดูแบบ
ปฏิกิริยา
เขาดูมีความสุขอะ
เออ
ตอนที่เขาแบบไม่มีความสุขอะเขามาบ้านช่วงที่เมย์ take ฮอร์โมนเยอะๆโอ้โห
อ่า เราก็
เมย์ก็
ผ่านเลยทีนี้
มีคนดิ่งกว่าเราเหรอ
เมย์ก็เมย์ก็เมย์ก็นิ่งพอเพื่อนกลับนี่เมย์เครียดมากเลยนะเมย์แบบเฮ้ยยังไงมันก็จะคิดถึงกับตัวเองแบบเครียดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า เออเขาสวยขึ้นแล้วเขามีความสุขมันก็
อืม
อะไรก็ได้ที่เพื่อนมีความสุข
ไม่งั้นไม่ต้องการคำตอบแต่แค่อยากรู้ว่าคนที่คุยเด็กกว่าใช่ไหมเพราะว่าที่ผ่านมามีแต่เด็กเข้ามาจีบเขา
เขาชอบพูดแบบนั้น
ไอ้ที่เด้งเข้ามาที่เรา
คืออันนี้ที่เมย์ฟังจากที่เขาไอ้นี่นะเขาอยากได้คนโตกว่า
อ๋อ
อ่า
แต่บางทีอะไรที่เราไม่อยากได้เราอาจจะได้ก็ได้
เอ
อ่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่ทราบต้องอัปเดตที่เขา
อ
ตอบกลางสุดๆเลย
ไม่เอียงเลยนะ
ไม่เอียงเลย
แต่คำตอบก็ชี้นำอยู่อืม
คิดว่าเขาอยากได้คนโตกว่า
อ่า
แต่ตอนนี้เด็กก็ไม่ติดหรอกเมย์ว่าสำหรับเมย์นะ
เออ เออ อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องติดแล้วเมย์มีสามีหมายถึงว่าไม่ติดให้เพื่อนอะให้เขา
อ่า
happy ก็โอเค
แล้วพี่เมย์อยากให้เพื่อนมีแฟนไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ ก็มีก็ได้ก็อยาก ถ้ามันมาแล้วทำให้เขาแบบดีก็โอเค
อย่างนี้เราต้องมีในกระบวนการช่วยกันสกรีนด้วยมั้ยในการที่
ระดับเปยปานวานมันไม่มาบอกอะไรไปหรอก
อ๋อ
มันคงมีไปประมาณครบปีแล้วถึงมาบอก
ไม่ไม่ไม่คือจับโป๊ะได้ใช่ไหมว่าอันเนี้ยเธอหลอกลวงฉันเธอมีความลับ
เปลี่ยนไปเออ
จากการที่คบกันมา
เมื่อวานกินข้าวกันเหรอก็ถามว่ายังไง มีคนคุยเหรออะไรเงี้ยบอกว่าก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนอะไรเงี้ยเอาให้ชัวร์ก่อน
อืม
อืมโอเค
ไว้เปิดตัวโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
พูดเยอะเดี๋ยวมันด่าเอา
เออ
โอเคจ้ะ
พี่เมย์ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ